3 4 5 6 7 โย มาเร็วกว่าที่นัดไว้อีกนะจ๊ะเด็กๆ สวัสดีจ้า มีอะไรจ้าวันนี้
คือหนูคิดว่าหนูไม่เหมาะสมอะค่ะ
เราต้องมั่นใจในตัวเองพูดดังๆ มาจ้ะ
หนูคิดว่าหนูไม่เหมาะสมค่ะ
เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับกล่องเสียงของเธอเธอต้องพูดดังๆเราต้องมั่นใจจ้ะไปจ้ะ
หนูว่า
อุ้ย คุณใส่หูฟังอยู่ <laughs> ไม่ยอมบอกกันเลย <laughs> ยังไงนะจ๊ะเอาอีกทีจ้ะ
หนูคิดว่าหนูไม่เหมาะสมค่ะแบบว่าหนูใส่ชุดไทยไม่ค่อยขึ้น ก็
เดี๋ยวนะ เธอหมายถึงเรื่องถือป้ายเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมล่ะ
ก็ใส่ชุดไทยไม่ค่อยขึ้นด้วยค่ะแล้วก็เลยอยากจะมาขอสละสิทธิ์ให้คนอื่นทำแทน
โอ้ยไม่ค่อยขึ้นอะไรเธอออกจะสวยสูงยาวเข่าดี
คือหนูคิดว่าให้ปรีมามาทำแทนดีไหมคะ เพราะว่าเขาเคยถ่ายแบบให้นิตยสารประจำจังหวัดของเราด้วยค่ะ
จริงค่ะครูคือปริมเขาหุ่นดีแล้วก็บุคลิกดีมากเลยนะคะแล้วหนูคิดว่าช่วงเนี้ยซอฟต์พาวเวอร์กำลังมาแรงมากค่ะคือการที่ให้ลูกครึ่งหรือว่าคนที่หน้าตาฝรั่งมาใส่ชุดไทยมันจะเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยของเราได้อย่างดีเลยค่ะหนูคิดว่ามันจะเป็นการโปรโมทโรงเรียนไปในตัวด้วยบางทีอาจจะเป็นระดับจังหวัดระดับประเทศหรือว่าออกไปนอกโลกเลยก็ได้
เดี๋ยวจ้ะ ครูว่าครูน่าจะซื้อตั้งแต่ระดับประเทศแล้วแหละ แปลว่า ก็ได้จ้ะ ขอบคุณค่ะครูขอบคุณค่ะจ้ะจ้ะ วิธีการถือป้ายอันทรงเกียรติของโรงเรียนของเรานะจ๊ะเราต้องระวังจ้ะไม่ให้ป้ายอันทรงเกียรติบังหน้าของเราไม่งั้นจะไม่สวยเอานะจ๊ะขออนุญาตแนะนำในฐานะที่ครูเคยถือมาก่อนนะจ๊ะ และเราก็ไม่ควรเอาหัวของเราเนี่ยข้ามไปแบบนี้มันจะดูไม่งามจ้ะเราต้องใช้พละกำลังของเราทั้งหมดที่มี ยกป้ายมันขึ้นมาแล้วยิ้มลองดูจ้ะ สู้ๆจ้ะ ฮึบ เก่งมากจ้ะแล้วยิ้มจ้ะยิ้มจ้ะ
น่าจะมีแค่ประมาณนั้นแหละ
กูไม่เคยรู้จักเลนในมุมอื่นเลยอะ กูเห็นเลนในมุมที่ perfect อย่างเดียวอะ จนกูได้สัมภาษณ์เลน
พอไหม
เราไม่เข้าใจเลยอะ ทำไมเพื่อนๆถึงไม่เคยเชื่อเราอะ แต่ไปเชื่อที่สิ่งที่อยู่ในออนไลน์อะ
ถ้ายังไม่โอเควันนี้พอแค่นี้ก็ได้นะ
เราเคยไม่คิดว่าคนจะเกลียดเราเยอะขนาดเนี้ย ทั้งที่เราก็ไม่เคยทำอะไรให้ใครอะ เวลาที่โดนคนเกลียดอะ มันเจ็บนะ
มาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจังหวัดลำปางได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กนักเรียนหญิงกระโดดจากอาคารเสียชีวิต ทราบชื่อคือนางสาวเรนิตายิ่งงาม หรือเรนอายุ 17 ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเยาวชนทีมชาติ
ครูขอคลิปที่เธอสัมภาษณ์เรนิตาได้ไหม
ครูจะเอาไปทำอะไรครับ ปกติผมจะเห็นเลน สดใส ยิ้มตลอดเวลา ก็เพิ่งมีตอน นี้ครับที่ เห็นเลนเศร้าขนาดนี้
เรนเขาเป็นอย่างนี้มานานหรือยัง
ก็เป็นมาสักพักแล้วครับ ทั้งเรื่องคลิป แล้วก็ ทั้งเรื่องชมรมว่ายน้ำ
หลังจากที่เลนตาย กูก็เริ่มตามสืบเรื่องของเลนเพราะกูรู้สึกว่าการตายของเลนมีเงื่อนงำจนกูได้รู้ว่าควีนกำลังตามเก็บหลักฐานเรื่องเลนเพื่อพิสูจน์ความจริง กูก็เลยอาสาช่วยครู เพราะกูก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าใครคือคนที่ทำให้เลนต้องตาย
แก ฉันไม่รู้อะไรเรื่องพี่เจเจเลยนะเว้ย ฉันเป็นคนแนะนำคอปเตอร์ให้เขาก็จริง และฉันก็เป็นคนอีเมลคลิปเรียนส่งให้อาร์ตี้เองอะ
แกทำเหรอ
แต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะ คือ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพี่คนเลยจริงๆเว้ย ฉันแค่ส่งคลิปไปให้อาร์ตี้เพราะฉันคิดว่ามันคือเรื่องจริงอะ ฉันไม่รู้มาก่อนว่ามันเป็นคลิปตัดต่อ เรื่องคอปเตอร์อะพี่เขาก็แค่ถามว่าเพื่อนในห้องใครร้อนเงินบ้างฉันก็บอกไปว่าคอปเตอร์ ฉันไม่รู้แล้วมันคือเรื่องตัดต่อ แล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่เจเป็นคนทำอะ ฉันก็รู้พร้อมทุกคนตอนที่ครูวินบอกอะ แต่เชื่อฉันนะ ฉันไม่ทำจริงๆ